วันนี้แม่หยุดงานค่ะ แม่หยุดงานก็อยู่กับเด็ก อยู่กับเด็กๆค่ะวันนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดิ ดูดิมันทำ ไอตัวยุ่ง มันมาก่อกวนค่ะ น้องก็กินอย่างเดียวเลยค่ะ น้องไม่สนใจเลย น้องก็อยากกินข้าวค่ะ ไอตัวนี้ก็มาป่วนค่ะ มะนาว ร้องเพลงสิ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว มะนาว มะนาวครับ บักนาว เบิ่งมันขี้ดื้อคักพี่น้อง บักนาวมันดื้อคัก ดูดิมันทำ ดูดิ ดูดิ ดูดิมันจะเข้าบ้านน้องเหรอ ฮะ ไอ้น้องก็สวบเอาหรอก ขี้ดื้อ ขี้ดื้อเด็กบักอันนี้ มาแก้มส้มนี่บักผู้บ่าวแก้มส้มนี่ น้องก็กิน กินบ่สนใจผู้ใดเลย มะนาว วันหยุดเราก็อยู่กับเด็กๆแบบนี้นะคะ วันหยุดก็เลี้ยงลูกวนไปค่ะทุกคน ความสุขเล็กๆของเรานะคะ สัตว์เลี้ยงก็มาเติมเต็มความสุขให้เราได้เนาะ มีความสุขทุกวัน ดูสิ ดูสิ แล้วก็วุ่นวายทุกวันค่ะ อย่าไปนะ อย่าเข้าบ้านน้องนะ มะนาว นะ มันเข้าไปแล้วพี่น้อง มันเข้าไปเร็ว เดี๋ยวน้องสิสวบไปเลยบัดเนี่ย บักนาว ออกมา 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 ดูดิ มันไม่รู้ชะตากรรมของมันแล้ว นาว นายมานี่เลย นายออกมานี่มา มานี่ นายมานี่มา ดู มันสิเข้าไปในบ้านน้องเฮ็ดหยัง เดี๋ยวน้องสิกัดเอาละ นาว นายออกมา ดูมันเด้อ ไปกินยาน้องอีก ขี้ดื้อคักพี่น้อง บักอันนี้ บักอันนี้อะมันขี้ดื้อ ดื้อคัก เบิ่งน้องเพิ่นกินข้าวบ่สนใจหยังเลยน่ะ